สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาชมที่ไปเที่ยวเชียงใหม่และปายแม่ฮ่องสอนมานะคะ เป็น EP 2 นะคะ EP 1 ก็คือผ่านไปแล้ว ใครใครอยากดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะใน EP 1 วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 และวันที่ 3 ที่เราไปกันมา ตอนเช้าเราก็ตื่นขึ้นมาก็ทานกาแฟ แล้วก็ข้าวต้มหมูนะคะ ก็จะมีพวกอาม่าแล้วก็มีพวกอาซ้อ พี่ๆป้าๆนะนาอานนะคะ ที่ไปด้วยกันเนี่ยมานั่งรวมกลุ่มกิน บอกได้เลยนะคะ ใครที่ชอบโค้งเยอะๆเนี่ยให้ไปได้เลย ถ้าคุณแน่คุณก็ไปแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ โค้งเยอะมาก นั่งรถนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอยู่นิ่ง เลี้ยวไปเลี้ยวมาจนแบบห่วงยางที่อยู่ที่เอวเนี่ย หายไปประมาณนิ้วหรือ 2 นิ้วได้นะคะ จากที่ไปมาประมาณ 3 วัน ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนไปเที่ยวก็คือจะเป็นเซลฟี่ถ่ายภาพรวมกัน แล้วก็ดูสถานที่ไหว้พระต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบนดอยนะคะ บนดอย อันนี้เรียกว่าดอยกองมูที่เราไปไหว้ แล้วก็จะมีแบบหมอกนี่สวยมากนะคะ ตอนไปถึงเนี่ยก็จะสายๆแล้ว แล้วก็จะหมอกนี่จะเยอะมาก อยู่ด้านหลัง เราก็จะไปไหว้พระ แล้วก็เสี่ยงใบซิมซีกันที่นั่น แล้วก็เดินรอบโบสถ์ เสร็จแล้วเราก็จะเดิน เขาก็จะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่เดินนะคะ ก็จะนั่งรถผ่านเขาผ่านดอยไปอีก ไปที่ซูตองเป้เป็นสะพานนะคะ ก่อนถึงที่ถึงสะพานไม้ไผ่เนี่ย ก็จะถ่ายภาพเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ คือวิวกับอากาศเนี่ยดีมากเลยนะคะ คือไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมาก ภูเขากับท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบสีสวยมาก คือใครได้ไปเห็นเนี่ยจะแบบติดใจเลยนะคะ คือตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆตรงจุดที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ของจ่าโบ้ ตรงนี้ต้องห้อยขาอย่างเดียวนะคะ เพราะข้างล่างนี่จะเป็นหน้าผาเลย แล้วก็ดูวิวไปด้วยสวยงามมากค่ะ แต่เวลาก็
อัดวิดีโอวิดีโอ
น้อยนิดนะคะต้องรีบกินรีบไปขึ้นดอยต่อ
กินไปสิ
เพราะว่าการไปที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเราจะขึ้นรถ
กินไป ทำท่า
คือเราจะต้องเปลี่ยนจากรถบัสเป็นรถตู้นะคะ เนี่ยมาถึงที่นี่เราก็จะพักที่ปายแล้วนะคะ พักที่ปายนี่ก็จะมีพวกมากินข้าวร่วมกัน เป็นการพัก คืนที่3นะคะ คืนที่3นี่เราก็จะพักกันที่ปาย เช้ามาเราก็จะเตรียมตัวออกไปเปลี่ยนรถจากรถตู้ก็เป็นรถปิกอัพเนี่ยขึ้นไปดอย ตรงนี้เรียกว่าทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ ก็เป็นที่ของหมู่บ้านจีนสันติชนนะคะ ก็จะมีภาพให้ถ่ายแล้วก็มีแบบน้องๆเหมือนคนจีนเลยอะค่ะ ก็เราจะไปถ่ายภาพกับเขา หยอดตู้เสียค่าทุนการศึกษาให้น้องเป็นทุนการศึกษา แล้วก็ถ่ายภาพกับเขาได้ มีอะไรแปลกๆ เราก็ถ่ายภาพมาสวยๆนะคะ คือมันดีสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพแล้วก็ชอบเก็บภาพต่างๆที่เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ ตรงนี้ก็จะมีให้เราจิบชานะคะ จิบชา แล้วก็ชิมหมั่นโถที่นั่น เราก็จะมารวมกันเนี่ย ตอนแรกอะแอดไม่รู้ แอดก็นึกว่าหมั่นโถนี่จะเป็นพวกมันพวกอะไร แต่เปล่ามันเป็นซาลาเปาที่ไม่มีไส้ แล้วก็จิบชาที่นั่น อากาศกำลังเย็นๆ เราจิบชาร้อนๆก็โอเคอยู่นะคะ ก็หมอกก็ยังมีอยู่นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณตอนเช้า 7 โมง พอถึงประมาณ 10 โมงหมอกก็ยังมีอยู่ แล้วก็จะเดินทางต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจีนสันติชนนะคะ ก็จะมีเป็นกำแพงเมืองจีน เป็นอะไรแบบบรรยากาศแบบจีนๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มีชุดเป็นคนจีนเนี่ยให้เราเปลี่ยนได้ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ วันนี้แอดก็เลยมาเปลี่ยนเป็นฮองเฮานะคะ ถ่ายรูปกับสาวๆที่ไปด้วยกันกับเพื่อนๆนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะคะ ก็คืออยู่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะมีคนเดินเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นสะพานไม้ เป็นสะพานเก่าแก่ของ อำเภอปายนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ แบบว่ามีแม่น้ำอ่ะ แล้วก็ แอดก็ไม่ได้ถ่ายมา แล้วก็นั่งรถต่อมาก็จะมี พวกสวนส้มอยู่ตามไหล่เขาเนี่ย เขาก็ขายด้วยนะคะ แล้วก็เราไปถ่ายรูปกับเขาได้ ส่วน ตอนนี้เรามา ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะคือมา วัดบ้านเด่น ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ประติมากรรมของเขานี่ก็สวยงามมากเลยค่ะ คือถ้าถามว่า เราประทับใจไหมที่เรามา มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เราจะเที่ยวแล้วแบบมีความสุขหรือไม่มีความสุข คือแอดเวลาไปไหนแอดจะชอบแบบมีความสุขอย่างเงี้ย ถ่ายภาพแล้วก็ดูสถานที่ต่างๆไป ชอบทุกอย่างที่เป็นต้นไม้ภูเขา หรือว่าน้ำนะคะ ถ้าไปทางทะเลก็จะชอบว่ายน้ำด้วย ทริปนี้ จะเล่าว่าแอดเนี่ยเกือบไม่ได้มานะคะ เพราะว่ามาแทนคนที่เขาสละสิทธิ์เขาเป็นโควิดนะคะ ก็มาแทนเขา ชวนวันพฤหัสวันศุกร์เดินทางเลย ไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวเลยค่ะ มาแบบ ปอนๆไปเลย แล้วก็ลุยๆอะค่ะ คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยมาชมแล้วก็มารับบรรยากาศที่แอดเคยได้รับไปเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะมาดีหรือไม่มาดี เพราะว่าการนั่งรถมาเองเนี่ยมันจะหลายชั่วโมง แล้วก็โค้งเยอะกลัวอันตรายกลัวนู่นกลัวนี่ แต่จริงๆพอมาเสร็จแล้วกลับไปเนี่ยประทับใจมากเลยนะคะ ด้วย ภูมิภาคแล้วก็บรรยากาศอากาศเย็นๆน่าอยู่มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของ หมู่บ้าน บ้านหยุ่นไหลนะคะ ก็จะที่บอกว่าจะมีหมอกเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ต้องรีบมาแต่เช้าเลย เพราะว่าจะได้เห็นหมอกก็ที่จะมากินหมั่นโถที่เนี่ยค่ะ
ไม่เห็นพี่เหรอ
เดี๋ยวขอดูข้างหลังของพวกเราก่อน
เสียค่าบัตรตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เลยครับพี่ 20 บาท
อ่ะ บอกเขาเลย จำคนดังได้
ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานบุญซูตองเป้ ซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่นะคะ เดินข้ามยาวไปถึงนู่นเลย รถก็จะไปจอดเราอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นไกลมากเลยนะคะ มองเห็นลิบๆอยู่ฝั่งนู้น เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยที่เราไป และ ที่สุดท้ายเนี่ยที่เราไปก็คือจะเป็นวัดนะคะ วัดบ้านเด่น
ก็ขอจบ
เชียงใหม่ คลิปนี้นะคะที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ปายแม่ฮ่องสอนนะคะ ถ้า กล่าวผิดพลาดประการใดก็อภัยให้ด้วยนะคะ เพราะมีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ได้เอ่ย หรือว่าลืมเอ่ยไปก็อภัยให้ด้วย ถ้าคุณแน่คุณไปแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม